สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับนี่ก็ อีกห้องหนึ่งนะครับของ ซีการ์เด้นนะครับซีการ์เด็น 2 นะครับ ที่เกาะพะงันนะฮะนี่ก็เป็น บริเวณ อ่างล้างหน้านะครับ นี่เครื่องสุขภัณฑ์แล้วก็นี่ห้องน้ำนะครับ นี่ก็วิวทะเล มองไปเห็นทะเลนะครับ แล้วก็ อันนี้ห้องอาบน้ำแบบ outdoor นะครับแต่ก็เป็นส่วนตัว นะฮะ นี่ก็เป็นห้องพักครับห้องนอน นะฮะ ผมก็ใช้ไปแล้วมีเตียงเล็กด้วยนะครับ แล้วก็มีเบาะต่างๆนะฮะ นี่เป็น มาดูหน้าห้องนะครับ หน้าห้องนี้ก็วิวทะเลสวยครับ มีเบาะข้างหน้าห้องนะฮะ แล้วก็ระเบียงชมวิวทะเล นะฮะ ซีการ์เด้นครับ ซีการ์เด็น 2นะครับซีการ์เด้น 1จะอยู่แถว หาดริ้นนะครับอันนี้ อยู่ทางหาดเจ้าเภาทางหาดยาวทางที่จะไป หาดสลักนะครับแล้วก็มีบริเวณกั้น ไว้เป็นบ้านหลังหนึ่งครับผม